Sorry ass DJ. Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in USA ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆ มาชมซิการ์แพ็กเกจสวยๆกันที่นี่เลยค่ะ Tobacco World ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Tobacco World ค่ะ เจี๊ยบพาเพื่อนๆเข้ามาชมซิการ์นะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของป้าเจค่ะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปที่ร้านใหญ่ที่สุดในอเมริกานะคะ แต่ร้านนี้เราสามารถเข้ามาเดินได้แบบสบายๆ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาอนุญาต ที่นี่จะมีซิการ์หลากหลายมากเลยค่ะ ซิการ์แต่ละชนิดเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดี ห้องนี้จะเป็นห้องที่เขาควบคุมอุณหภูมินะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวที่จะพ่นที่เขาเรียกเนี่ย ตัวนี้ก็คือตัวที่ป้องกันความชื้นนะคะ ตัวนี้คือตัวที่เขาเป็นตัวป้องกันความชื้น
สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับซิการ์มาก่อน ทันทีที่คุณเข้าไปในห้องเก็บซิการ์คุณจะคิดว่าแพ็กเกจสวยๆที่เรียงรายอยู่ในถาดเก็บตาม shelf ภายในห้อง คือขนมหรือลูกกวาดแน่ๆเลยค่ะ เพราะสีสันสวยงามสดใสละลานตาในรูปแบบแพ็กเกจที่แตกต่างกัน แต่นี่คือซิการ์สินค้าประเภทยาสูบที่มีราคาแพง แล้วก็มีแหล่งที่มาจากหลายๆประเทศในโลก ซิการ์ที่มองเห็นเรียงรายสวยงามอยู่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นซิการ์ที่มาจากอเมริกาเองค่ะ เม็กซิกัน สาธารณรัฐโดมินิกัน นิการากัว เอกวาดอร์ คอสตาริกา ฮอนดูรัส ปานามา บราซิล แต่จะไม่มีซิการ์ที่มาจากคิวบาค่ะ ราคาของซิการ์ก็แตกต่างกันนะคะ ราคาของซิการ์เนี่ยจะถูกแพงขึ้นอยู่กับขบวนการผลิตค่ะ และก็ความบริสุทธิ์ของใบยาสูบนะคะ และนอกจากราคาที่แตกต่างกันระหว่างบุหรี่และซิการ์แล้วนะคะ สิ่งที่ป้าเจี๊ยบสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่สูบซิการ์เนี่ยเขาจะใช้เวลาในการสูบซิการ์เนี่ยค่อนข้างนานค่ะ เพราะซิการ์มวนหนึ่งเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าบุหรี่หลายเท่านะคะ แล้วเขาก็จะไม่นิยมดับซิการ์ครึ่งทางนะคะ ไม่เหมือนกับคนสูบบุหรี่ที่เราสูบไม่หมดเราก็ดับบุหรี่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็มาสูบใหม่ แต่คนสูบซิการ์เนี่ยเขาจะต้องสูบจนหมดมวนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าซิการ์มวนใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลายาวนานขึ้นนะคะ หากเป็นมือใหม่อยากสูบซิการ์เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะสูบซิการ์ที่เป็นมวนเล็กๆสั้นๆก่อนนะคะ เพราะคุณจะต้องใช้เวลานานมากในการสูบซิการ์ค่ะ มีข้อมูลมาจากผู้สูบซิการ์นะคะ บอกว่าการสูบบุหรี่และการสูบซิการ์เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน คือบุหรี่เนี่ยเขาจะสูดควันแล้วก็อัดควันลงสู่ปอดโดยตรงเลยค่ะ แต่การสูบซิการ์เนี่ยผู้สูบเนี่ยเขาจะอมควันไว้ในกระพุ้งแก้มนะคะ แล้วก็ปล่อยควันออกมาทางปากค่ะ แต่ไม่ว่าจะสูบด้วยวิธีการใดก็ตามนะคะ ทั้งบุหรี่แล้วก็ซิการ์เนี่ยต่างเป็นสิ่งที่มีอันตรายต่อสุขภาพทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นคนที่สูบบุหรี่และก็ซิการ์นะคะ พึงต้องระมัดระวังและก็ตระหนักถึงความเสี่ยงในข้อนี้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะป้าเจี๊ยบไม่ได้สนับสนุนหรือชี้นำให้แก่เยาวชนหรือบุคคลทั่วไปทดลองสูบบุหรี่หรือซิการ์นะคะป้าเจี๊ยบเพียงแต่นำเสนอบางแง่มุมหนึ่งของซิการ์ให้แก่บุคคลที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของซิการ์ได้ทราบ และนำไปเป็นความรู้ค่ะ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in USA ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย